สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยากมา แบ่งปันอีกรูปแบบหนึ่งนะคะให้พี่น้องที่เพิ่งเข้ามาและก็ทุกท่านที่กดติดตามกันเอาไว้นะคะวันนี้เราสังเกตเลขนะคะว่ารอบที่37วันนี้วันที่10นะคะจะเห็นว่า3ตัวนะคะถ้าเกิดนำมาหาร3นะคะเลขก็จะเดินดีเข้ายาวอยู่นะคะแต่ว่า เราจะยกรอบ36ให้ทุกท่านดูในคลิปนี้ก่อนนะคะถ้าเกิดท่านใดนะคะจะย้อนกลับไปทำนะคะก็ลองทดสอบดูก่อนก็ได้นะคะว่า รอบก่อนหน้านี้เลขเข้าและเดินดีหรือเปล่านะคะแล้วก็ลองจับเลขดูว่าเราจะใช้กี่ตัว ในการ เดินนะคะในวันนี้นะคะก็จะใช้3ตัวนะคะพิกัดบนรูด19ประตูหรือ2ตัวนะคะรูด19ประตูบนล่างนะคะก็คือเราจะทำเอาไว้ให้ทุกท่านดูก่อนแล้วเพื่อที่ว่าจะได้อธิบายไปพร้อมๆกันแบบไวๆนะคะ777นะคะเราหาร3ให้ทุกท่านดูนะคะ259อันนี้ไม่มีจุดทศนิยม ถ้าเกิดท่านใดนำ3ตัวนี้รูดแต่บนนะคะก็9เข้านะคะถ้าเกิดท่านใดนะคะอยากจะเสี่ยงก็หยิบ59ในการรูดบนล่าง5กับ9ก็เข้านะคะแบบนี้นะ ต่อมาเราก็เอา3ตัวนะคะหารด้วย3ได้263.3แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดนะคะมีทุนมาก ก็ใช้3ตัวนี้นะคะในการ รูด19ประตูบนแบบนี้นะคะ เลขที่ซ้ำเราก็ตัดออกนะคะถ้าเกิดมี4ตัวเราก็ใช้4ตัวเนาะ5 6 6นะคะหารแล้วก็เป็น18เราก็ใช้186นะคะเพราะเลขซ้ำ6ก็เข้านะคะ596หารด้วย3เราจะได้1986นะคะกันพลาดจะใช้4ตัวเลยก็ได้นะคะถ้าเกิดท่านใดชอบเสี่ยงก็ใช้3ตัวนี้ ก็แล้วแต่นะคะอันนี้5 9 9 9ก็เข้านะคะ เราก็เอา599นะคะหารด้วย3ก็เป็น196นะคะจะเห็นว่า96เป็นแบบนี้นะคะถ้าเกิดท่านใดจะนำ96ในคู่นี้รูด19ประตูบน ก็เข้า9กับ6นะคะถ้าเกิดท่านใดใช้2ตัวนี้9นะคะรูดบนล่าง9ก็เข้านะคะถ้าเกิดท่านใดไม่อยากเสี่ยงนะคะก็ใช้19แล้วก็6พิกัดบน รูด19ประตูแค่นี้เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราอยากจะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะเพราะว่าลองจับแล้วเลขมันเดินดีนะคะก็ แล้วแต่ทุกท่านนะคะลองไปปรับใช้ในวันต่อไปว่าเลขมันยังเข้าอยู่ไหมรูปแบบนี้นะคะแล้วก็ลองดูว่าเลขที่เราจับนะคะในวันนี้มันเข้าบนดีเราก็เลยนำเสนอในเลข ที่ใช้รูด19ประตูบนนะคะถ้าเกิดว่าท่านใด ลองจับแล้วเข้าล่างดีก็อย่าลืมปรับเปลี่ยนใช้กันนะคะ ต่อมาเราก็ใช้439เนาะหาร3จะได้1463แบบนี้นะคะ ท่านใดจะใช้ 4 6 เลขนี้ก็เข้าพิกัดบนเนาะถ้าเกิดท่านใดกลัวพลาดก็ใช้ 1 4 6 3 รูด 19 ประตูบนล่างนะคะ ต่อมาก็1 4 6 5 นะคะ หารได้ 155 ถ้าเป็นเลขแค่ 2 หลักนะคะ เราก็ใช้แค่ 2 ตัวรูด 19 ประตูบนล่างกันพลาดนะคะ อันนี้ 5 ก็เข้านะคะ ต่อมา 578 นะคะ หารด้วย 3 จะได้ 192.6 นะคะ เราก็ใช้ 4 ตัวนี้รูดนะคะ ถ้าเกิดท่านใด มั่นใจแล้วว่า 192 ก็ใช้แค่ 3 ตัวก็ได้นะคะ ต่อมา 939 หารจะได้1จะได้3 1 3 แบบนี้นะคะ อันนี้ก็หลุด 056 นะคะ หาร 3 ก็ได้ 186 นะคะ 3 ตัวนี้ อันนี้ 1 ก็เข้านะคะ ถ้าเกิดท่านใดจะใช้ 2 ตัวในการรูด 19 ประตูบนล่างนะคะ ก็ รูปแบบนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านจะนำไปปรับใช้ดูนะคะ ว่าในการลงทุนแบบไหนจะได้กำไรมากกว่ากันนะคะ ต่อมาเราเอา 510 นะคะ หารด้วย 3 ได้ 170 นะคะ เราก็เอา 3 ตัวนี้รูด 0 ยังเข้านะคะ ถ้าเกิดท่านใดใช้ 70 ในการรูด 19 ประตูบนล่าง 0 กับ 7 ก็เด้งนะคะ ต่อมา 180 หารด้วย 3 จะได้ 60 นะคะ 2 ตัวนี้ถ้า ที่เราแนะนำเนาะใช้ 2 ตัวในการรูดบนล่าง อันนี้ก็เด้งนะคะ 0 เข้าบนล่างเลย 904 นะคะ หาร 3 ได้ 301.3 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ 301 เนาะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดนำ01 ในการรูด ก็ถือว่ายังเข้าอยู่นะคะ รูปแบบที่เรานำเสนอนะคะ จะผิดแค่รอบเดียวนะคะ วิธีการจับใช้แบบนี้ในการลงทุนในการรูด 3 ตัวก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ในวันนี้ใช้เครื่องคิดเลขในการหารดูนะคะ ถ้าเกิดในวันต่อไปก็ลองปรับแล้วก็ เปลี่ยนดูนะคะว่ามันจะเข้าบนหรือเข้าล่างนะคะ วันนี้ฝากทุกท่านเอาไว้นะคะว่าถ้าเกิดเลขยังเข้าดีเดินดีก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ